หวัดดีจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ขาวจากผากหิมะตกแล้ว <laughs> เบิ่ง บ้านฝั่งนั่นตกแล้วเห็นบ่หลังคา หลังคา หิมะหิมะพี่น้องเอ้ย ขาวจากผาก หิมะหิมะ ปั่นการ์ตูนเนาะ บ้านยายอยู่ใกล้หนทางพี่น้อง <laughs> เบิ่งหิมะหิมะ หิมะฝนตกนำเลยพี่น้อง คันตกแฮงๆก็ละลายไปเบิดเลย ก็ซึมลงขี้ดิน ก็นับมื้อหนาวไปซะล่ะ <laughs> ไปบ่ทันเห็ดซ้ำ เดี๋ยวยายสิพาไปเที่ยวภูเขาหม้องหิมะตกหลายๆพี่น้อง โอ้ยน้ำหยดใส่หัวยาย <laughs> ภูเขาหม้องไปเก็บเห็ดน่ะพี่น้องเพราะว่า กิ่งไม้ยามน้ำย้อยลงมาน่ะงามเนาะ เห็นบ่ล่ะ บ้านฝั่งพู้น ป๊าดตกหลายเติบเบิ่ง หนทางพู้น เห็นบ่บ้านยายอยู่ใกล้หนทางพี่น้อง พู้น อู้ตกหลายเติบตัวนี้ตกแรงอยู่ ตกยามคืนตอนสิแจ้งแหม ยายสิพามาเบิ่งรถ ฮอยตีนยาย <laughs> ฮอยตีน <laughs> มาเบิ่งรถ เนี่ยเห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่รถโอ้ย คุณรถ <laughs> เบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถแต่รู้โตนรถเนาะ เบิ่ง นั่นน่ะหนทางเบิ่ง โอ้เพิ่นสิได้มาเกตมาทำความสะอาดออก ตกแรงอยู่พี่น้อง อะ ลูกสาวพ่อใหญ่เฟียโน่ โอ้ย ข้อยย้านรถไหลพะนะ ลาวขับรถส่งรถนักเรียนแหมพี่น้อง ลาวย้านอันรถกับรถอิหยังก็รถบัสติ พารถไหลแหม มันเป็นน้ำแข็งเทิงฝนตกนำเนาะ โอ้ย ขาวจากพาก ตกแฮงเติบเด้นี่ ปีที่แล้วคือบ่เป็นฮ้ายปานนี้ ปีที่แล้วแทบสิบ่มี ปีนี้นี่ห้าว ห้าวมาแล้ว ว่าแล้วหมอกหลาย สงสัยแม่นอีหลีเนาะพี่น้อง ปีนี้สิหลายอยู่ดอกหิมะ เบิ่งทรง สิตกบ่อยอยู่ อ้าว ย้ายมาเบิ่งหน้าบ้าน น้องแนงงองแงงในหัวใจเธอ <laughs> เบิ่งพี่น้อง หั่นน่ะ ผักอะไรเหลือมั่ง ไปดูสิ อุ้ย ตกแฮงเติบ เม็ดใหญ่ๆ เลยมื้อเช้าพี่น้อง มืดๆ มืดๆ ยายออกส่องเบิ่งมืดๆ นั่นน่ะ เห็นบ่ ผักชี <laughs> เบิ่งผักชีพี่น้อง เฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ ผักชี ผักชี พ่อใหญ่ลาวล้มถังแล้ว อันนี้หลังบ้านเด้อพี่น้อง หลังบ้านยาย เห็นบ่ ตกเม็ดใหญ่ๆ เลย งามๆ ตกหลายอยู่นี่ ซุปีบ่เป็นจั่งซี้ เอ้ย ปีที่แล้วบ่เป็นจั่งซี้ ตกแฮงเติบ ฝนก็ตกมา ถ้าตกมาแฮง ฝนตกมาแฮงก็ละลาย ซึมลงใต้ดิน นับมื้อหนาวไปซะล่ะพี่น้องเอ๋ย ยายก็ขอลาส่ำนี้เนาะจ้า พาพี่น้องเฮาชมส่ำนี้พี่น้อง เอาคลิปหิมะมาฝากจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย